ได้ทุ่งได้ทุ่งไงวะ อย่ามาอย่ามามาโปแล้ว
สวัสดีทุกท่านทุกคนนะครับพบกับเราในช่องพลายทองคำโอ้วันนี้ ดูมือมือ มือฉมังของเรานะครับผมโอ้โหสุดยอดมากดู หอกแต่ละอันนี้
เป็น
สิบปีแล้วสิบปีไม่ได้ใช้งาน
เป็นบาดทะยักแน่นอน อันนี้ของพอนะเผาเยอะเกินไปมันก็เลยออกดำ
เจอลักเจอลักเลยเจอลัก
ยอดมากดู เอฟ ซี ดูโอ้โห ตรงในวันนี้เกิดเหตุช้างตกมันหลุดนะครับ เอฟ ซี ช้างตกมันหลุด
เจอลักนะเจอลักนะ
ฮะ ก็คุณหมอกำลังเตรียมจะยิงยานะครับผม ยังกินยังกินใบไผ่อยู่ ตอนนี้ก็ชาวช้างก็เตรียมมา ดู ดูมือมือ โอ้โหไม้สอยมะม่วงไม้แย่ไข่มดแดง มาแย่ไข่มดแดงครับ เอฟ ซี มันนี่ฝนตกมดแดงไข่แล้ว ไปเวลาทำการ เรามาดูกันนะครับ ร่วมด้วยช่วยกัน โอ้พอไฟคือหนาเคร่งเครียดคักแต่ว่า <laughs> พอผมหน้าตาเคร่งเครียดมากเลยครับโอ้โหเบรก
คิดอยากมีลูกไส้สองสองสองเชือก
ผมบ่คิดยากอย่างดอก เอฟ ซี เอ้ยแม่ว่อนที่แม่ว่อนที่ซัก ฮะ แม่ว่อนที่จะจะซักเสื้อให้ไหมนี่ดูดูดูไม้สวยมะม่วงเนี่ย ของของคนอื่นมีแต่เงาเงาเล็บเลยนะนี่
ไม่ได้ใส่งาน
ไม่ได้ใช้งานสักทีครับ
โลอยู่
ฮะ อะไรกันเน่า เรามารอลุ้นรอลุ้น รอลุ้น
โลมีมาตัวนี้เนี่ยคุยคุย
รอลุ้นเขาหมอกำลังจะเตรียม เตรียมยิงยาถ้าระดับรุ่นนี้ต้องใช้ยาอย่างเดียวนะครับ เอฟ ซี ใช้ยาอย่างเดียวถึงจะเอาอยู่ครับ ถือว่าดีนะยังมีกอไผ่ให้กินอยู่ ไหนหมอไปแล้วบ่ อยู่วังใดหมอ
อาเจ้ฟังบุดุงมาเนาะ อ่ะ เมื่อเราไปหุ่นปันเยอะ อ่ะ เริ่ม อ่ะ เริ่ม มา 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 จูแล้วจูแล้วแล้วเลยกี่แล้วจูแล้วให้ที่แท่ง
เอาเอา ยิงวะใส่ละคนยิง
ไปนะเดี๋ยวบุกก่อนแล้ว พี่มาจูแน่แน่มาจูแน่แน่
โอ้
ลองลอง
ตื่นแท้ๆเลยจะไม่ได้
ปันวะนะปัน
จะตันกะยาแม่เนาะกวยปันย้อยกวยจุดนา
นายาปันปันเลยน้อยไปดูปัน มันไอ้พอปันแล้วแต่ว่าคือ
คนรุ่นนะ คนรุ่นคนเนี้ย
ครับไม่รู้ว่าใครเป็นใครเด้องานนี้
แต่คือไปยิ่งมันหนึ่ง
เออหันเออหันดักไปให้แล้ว
มันโมเมนต์มืออาชีพคันคอยในยิงไปสามดอกแล้วป่านนี้
ว้า อาจูครั้งเหรอจูครั้ง ว้า
อันมา
เลยนะ
มาแม่หมอกูปนะ
น่าโมก็นะ
พร้อมปั้นระโบ
อาจูบ่ให้เลยเลยนี่ อาจูบ่ให้อะไรมาแล้วแล้วมีปันก้อนเดี๋ยวเนาะบัวแล้ว จีเราเหี้ยจูเลยแท้เลย
ไปยะกะเยอะ
อ่ะอ่ะ จะปันไม่กี่ให้มาแล้วนี่เลย
แล้วทำไมแม่แอบเข้ามาข้างบ้านตรงนี้ยิงเลย
อาจูบ่ให้เลยเลยนี่
ช้างมันจะไปแล้วยังไม่ได้ยิงยาเลยป่านนี้ทำไง
ให้มาจะบอลเราไป เออ
ถึกวะ ถึกถึกถึกโดนไปแล้วดอกหนึ่ง โดนไปแล้วดอกหนึ่งครับ
ไม่ว่าไม่ว่า
โดนไปแล้วดอกหนึ่งครับเป็นยังไงครับ
ไม่ว่าเราเยี่ยมกันดูพี่
ยอดมากเลย
น่าจะไปก่อนเราไปปันกัน
เนาะ ปูนะปูมาให้กำลังใจนะ
มาล่อ นี่มาล่อ
ปูมาให้กำลังใจนะครับผมเอฟ
มาล่อ
ซี
มาแล้ว
มาล่อ
เออได้แล้ว นี่ได้ไหมเอาได้แล้ว
ไอเจ๊ไอไอจิ้มแล้วเจ๊ เจ๊จิ้มแล้ว เจ๊
อืมดูเท่เลย
ลูกดอกยังยังอยู่ติดหลังอยู่เลยนะครับ เอ๊ะเอ๊ะตัวใครตัวมัน เออดิ่งโลนะกี้โลเจียงโลเจียงนะนะดิ่งโลเนาะ
โอ้แล้ว โอ้แล้ว
ไปแล้ว อะไรจีทัวจ่าโปลังซัง
ได้ดุ้งได้ดุ้งไงวะ อย่ามาอย่ามามาโปแล้ว
อันจีบอยเจียงเน่าละบ่แม่นว่าเออ
ไอ้ล้อว่างตัว
ไอ้ล้อเลย
โปแล้วโปแล้วโปแล้วแล้วเว้ย
ตอนนี้ก็กินยากินยารอยาออกฤทธิ์รอยาออกฤทธิ์ครับ
เกลียด
รอยาออกฤทธิ์ลูกดอกยังติดอยู่นะครับ
ไม่ใช่ไปเจียงเขาเสียง
ยอดมากนี่ระดับเบอร์หนึ่งครับสวัสดีครับ เร็วมาก กล้าด้วยครับ ตอนนี้ก็รอครับรอรอยาออกฤทธิ์นะครับ ดูมือลุ้นดูมือ
ไม่ใช่ไงครับอื้อไหน
ยอดมาก
จีได้จีนะ
น้อยเบิ่งพอเฮาเนี่ยน้อย คือเป็นนางจังซั่นน่ะน้อย
หอกหอก
พอเฮาคือเป็นจังซี่
ที่บอดเกิบแล้วพวกนี้
มือขวาก็ถือหอกยืนอยู่บนบุญเสือ
ใช้ละหอกมันคือจังไปไว้
ที่บอดที่บอดเกิบ
ทิมเกิบเลย ลุงสร้างโดดมาทิมเกิบทิมหมอกไปอัดลาเลยเอฟซี
เอ้ยลูกพี่กูที่หมดคือ
ยอดได้นะมันเป็นสัญมันเป็นสัญสัญชาตญาณนะ
แต่ไกลแล้วยาอยู่ในน้อง
ก็สิว่าเกิบซื้อไม่ก็ได้แล้วสิว่า
ยาอยู่โกละ
ใจ
สำเนียกดเท่า
นี่ยากำลังออกฤทธิ์แล้วนะครับ กำลังจะซึมและซึมและรออีกสักระยะหนึ่ง
ย้ายย้ายขึ้นรถย้ายย้ายก่อนรถ
ใกล้จะเข้าจับแล้ว
กำลังเอฟเล็กอยู่
ปิกาจูออกแล้วปิกาจูออกถือว่ายาออกฤทธิ์แล้วนะ
โอ้ย
ดึง
ไปเหมือนเจ้านาที
สามสิบ
หลังบนเจ้านาที
กลัวเทินสิบนาที
ไปหกโมงพอดี
ไปตัวตัวเองกับ
เนี่ยสลักไกลไว้ละ
มือหนึ่งมือหนึ่งไว้แล้วมือหนึ่งมือฉมังไว้แล้วครับ
รถกำลังอู้
เออมูระมอมจันละครั้งตามละครั้ง
ทำวัดโบ
ล่อล่อล่อมาเข้าหลัก
โอ้ พอแล้วพอแล้ว
นี่ขาดไม่ได้ครับคนเสื้อหนังนี่นะครับ ถ้ามีเหตุระทึกคนเสื้อหนังนี่ต้องขาดไม่ได้ครับ
ไอ้เลยสู้เลยไอ้เลย
ตอนนี้ยาก็ออกฤทธิ์แล้วเตรียมเข้าจับเลยนะก็ฝากคลิปนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่นะครับผมสวัสดีครับ